สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน วันนี้ผมมานำเสนอ Mazda BT Pro ปี 2019 ครับ รถสวยจัดมากครับคันนี้ รถสวยจัดมากมือเดียวเดิมครับคันนี้เดิม ไมล์แค่ 60,000 กิโลเองครับ รถสวยแม็กสวยครับยางใหม่กิ๊บเลยคันนี้ เพิ่งได้ตัวมาครับ รถสวยเดิมครับคันนี้รถสวยเดิม รับประกันไม่มีชนครับไม่มีชนรถเดิมทุกชิ้น เครื่องเสียงทำมา อยู่ประมาณ 70,000 ครับถามลูกค้าดูประมาณ 70,000 เครื่องเสียง รถสวยมากครับ ภายในสะอาดครับรถเสียงไพโอเนียครับ จอเครื่องเล่นไพโอเนียสวยมากครับคันนี้ยอมรับเลยสวย สวยจัด ภายในภายนอกครับผม ดูครับ ปี 2019 ครับคันนี้ สวยครับผมเครื่องเล่นชุดใหญ่แต่เขาเก็บงานสวยมาก จะไม่เห็นการตีตู้อะไรนะครับลำโพงรู้สึกว่าจะอยู่ข้างหลังเบาะครับผม รถไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยอะไรครับ งานทำเนียน เสียงดังเปิดฟังได้เลยครับ คันนี้ เปิดฟังสังสรรค์กินเหล้าสบายๆครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ งานเนียนมากเลยครับงานถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ราคาคันนี้อยู่ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทครับผม ราคานี้หายากครับ ราคาพิเศษไปเลยครับ 499,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ สวยครับสวย เดิมกิ๊บเลยคันนี้ ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ ครับผมจบเพียงแค่นี้ครับผม